สวัสดีค่ะ เห็ดขึ้นในสวนเยอะมากเลยค่ะ แต่ไม่ใช่เห็ดเราค่ะ เห็ดเขากินไม่ได้เนาะเห็ดนี้ เยอะมากๆเลยค่ะ เห็ดขอนสนก็มีจ้า นี่ค่ะ เดี๋ยวยายจะแวะไปดูที่ป่าแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวจะกลับมาเก็บเนาะกอนี้ เจอดอกแรกค่ะ โอ้ย ดอกจะออกแดงๆเนาะ อันนี้เป็นเห็ดผึ้งเกาลัดค่ะ อาจจะเป็นเพราะเจอฝนเยอะนะคะ เขาก็เลยเป็นแบบนี้เนาะ หน้าตาไม่เหมือนเห็ดผึ้งเกาลัดปกติเลยค่ะ แต่ใช่อยู่นะ อันนี้เป็นเห็ดผึ้งขาแดงค่ะ ดอกใหญ่หน่อยขาก็จะแดงๆแบบนี้เนาะ เจอแต่ดอกใหญ่ๆค่ะ ดอกนี้งามค่ะ ยังแข็งๆอยู่เลยจ้า เกาลัดเกาลัด นี่ หน้าตาไม่สวยเท่าไหร่แต่ยังแข็งโป๊กเลยค่ะ โอ้ยดอกใหญ่มากเลยค่ะ แต่นิ่มแล้วค่ะ นิ่มละไม่เอา เจอแต่ดอกใหญ่ๆเลยค่ะ ดอกนี้ก็เก่าแล้วเนาะ ไม่มีดอกใหม่โผล่มาเลยจ้า ฝนตกหลายวันป่าก็แฉะ เห็ดก็แฉะค่ะ ไม่เอา ดอกนี้ก็ไม่เอา ดีที่ยังพอมีเห็ดแห้งแข็งๆ ให้ได้เก็บบ้างค่ะ ยังแข็งอยู่ค่ะ เห็ดผึ้งทองจ้า อุ๊ย หัก ผึ้งทองขาเขาจะเหลืองเนาะ ขาเขาจะเหลืองแบบนี้ค่ะ เหลืองเหลืองขาวขาว เห็ดหน้าแลจ้า ชอบจังเลยค่ะ เห็ดหน้าแลเนี่ย ได้ดอกเดียวค่ะ เห็ดขอนสนค่ะ ก้านอวบๆเลยจ้า ปกติยายจะไม่ค่อยเอาก้านนะคะ แต่ อวบๆแบบนี้เอาอยู่ค่ะ เดี๋ยวจะเอาไปลาบสักหน่อยค่ะ นี่ กอนี้แก่แล้วค่ะไม่เอาเนาะ ตรงนั้นค่ะจะเป็นมุมที่เขาขึ้นประจำเนาะเดี๋ยวจะลงไปดูสักหน่อย กอนี้ก็แฉะแล้วค่ะ ไม่งามไม่เอาค่ะ เอาดอกเดียวๆที่กำลังงามดีกว่า เอาสองดอกนี้ก็พอ เยอะเลยค่ะ จะเอาแค่ไม่กี่ดอกค่ะเอาไปผสมกัน เดี๋ยวจะไปเอาที่บ้านด้วย ผสมกันอย่างละนิดอย่างละหน่อยก็พอค่ะ เอาดอกบานๆสักสองสามดอก ยังแข็งๆอยู่ค่ะตรงนี้ มีริ้วรอยหน่อยนึง ยายเจอเห็ดกอนี้อยู่กอหนึ่งค่ะใช่เห็ดดำไหมคะเพื่อนๆคนที่รู้จัก ไม่แน่ใจว่าใช่ไหมนะ แต่เห็นเพื่อนๆหลายคนเก็บกันค่ะเห็ดดำเขาจะขึ้นเป็นกลุ่มแบบนี้เนาะ หน้าตาเขาเป็นสีน้ำตาลนะคะ เดี๋ยว ยายจะเก็บไปดูค่ะแล้วไปเปิดคู่มือดู ว่าใช่ไหม ใต้ดอกเขาเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้ข้างบนเนาะ นี่นะคะ ลักษณะดอกเขาก็จะหยักๆเนาะ ขึ้นเป็นกลุ่มเลยค่ะ นี่จ้ะ เห็นเพื่อนๆหลายคนเก็บกันไม่แน่ใจว่าใช่ไหม ใครที่รู้จักนะคะคอมเมนต์บอกยายด้วยเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ ส่วนตรงนี้เขาไม่ดำนะคะแต่เห็ดเดียวกันเลยค่ะ นี่เขาจะไม่ดำเนาะ น่าจะ ขึ้นอยู่กับว่าเขาขึ้นตรงไหนด้วยหรือเปล่าคะ เนี่ยเยอะมากเลยค่ะ แต่เป็นเห็ดอันเดียวกันค่ะ อันนี้ก็เป็นเห็ดผึ้งขาลายจ้า เดี๋ยวมาเก็บเห็ดขอนที่บ้านต่อค่ะ เห็ดขอนสน อันนี้ยายจะเอาเฉพาะดอกค่ะ ดอกบานๆอย่างนี้เนาะ จะเอาเฉพาะดอกค่ะ ไม่เอาก้านเนาะ นี่อีกดอกนึง ได้เห็ดมาแล้วก็จะมาเก็บผักต่อค่ะ เดี๋ยวจะเอาไปลาบ ผักช่วงนี้ก็จะไม่งามแล้วค่ะ สะระแหน่นิดนึง ผักแพวนิดนึง ผักแพวนี่ยายจะคาสวนไว้อย่างนี้ค่ะ ดูว่าปีหน้าเขาจะขึ้นไหม ผักแพวกำลังงามเลยค่ะ เสียดายเนาะ ถ้าหิมะจะลงตอนนี้ค่ะ ไม่รู้จะทำอะไรกิน ไม่รู้จะทำอะไรกินด้วยค่ะ กินกับตำบักหุ่งมั้ง กินกับลาบนี่แหละ ลาบเห็ด สะระแหน่ก็มีไม่เยอะแล้วค่ะ เริ่มจะซาละ แต่ยังพอได้เล็มก้านสองก้านอยู่ แค่นี้สำหรับลาบเห็ดของยายก็พอแล้วค่ะ สะระแหน่ผักชีก็มีแต่แก่ๆ ก็ได้ใส่พอให้มีหอมๆหน่อยนึงค่ะ เนี่ย แก่มากแล้ว ตรงนี้ก็มีอยู่สี่ห้าต้นค่ะ แต่ไม่อยากเก็บเสียดาย <laughs> เสียดายค่ะ เอาไว้กินก๋วยเตี๋ยว แค่นี้ก็พอค่ะ ยายจะหั่นยาวๆแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวจะเอาไปต้มสัก 15 นาทีค่ะ แล้วค่อยเอามาลาบเนาะ ช่วงนี้ก็มาเตรียมเครื่องปรุงเลยค่ะ ก็จะมีน้ำปลาเนาะ ชูรสค่ะ ใส่พอเป็นพิธีก็พอ พริกป่นข้าวคั่วค่ะ แล้วก็ผงลาบจ้า หอมชะลอดหัวหนึ่งค่ะ มะนาว ผักชีไม่งามเลยค่ะ แต่ก็จะหั่นให้ได้กลิ่นเนาะ ให้แค่พอได้กลิ่นค่ะ สะระแหน่นี่ก็จะเด็ดเป็นใบค่ะ ผักแพวที่จริงจะเอามาเป็นผักเคียงค่ะ แต่ว่ายายไม่ถนัดกินผักก็เลยจะเด็ดเป็นใบแบบนี้ใส่ลงไปด้วยค่ะ ใส่ผสมลงไปเลยค่ะ พริกนี่ยายก็จะใส่แต่พริกป่นค่ะ จะไม่ใส่พริกสดเนาะ ส่วนเห็ดดำที่เก็บมาดูนะคะ ก็ จะใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจค่ะ Google แล้วแต่ก็ สุดท้ายก็ไม่กล้าเอาอยู่ดีค่ะ ถ้ามีคนที่รู้จักมายืนยันอีกทีถึงจะกล้าเก็บนะคะ เยอะมากๆเลยค่ะกอนั้นถ้าใช่นะ ถ้าใช่เห็ดที่กินได้นะคะ แค่ตรงนั้นก็ได้เต็มตะกร้าแล้วค่ะ เห็ดดำ เห็นเขาบอกว่าชอบขึ้นตามริมทางค่ะ ตามกอไม้เนาะกอตามกิ่งไม้ค่ะ จะชอบขึ้นแล้วเขาก็ขึ้นตามนั้นจริงๆด้วยค่ะ ยาย รู้สึกออกจะมั่นใจว่าใช่นะคะ แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่กล้าเก็บอยู่ดีเนาะ ถามน้องคนหนึ่งที่เขาเก็บประจำนะคะ เขาก็ เห็นเขาโพสต์ในเฟซก็เลยเขียนไปถามน้องเขา น้องเขาบอกว่าไม่น่าจะใช่นะ <laughs> ไม่น่าจะใช่ก็เลยไม่กล้าเอาค่ะ สะระแหน่นี่ยายก็จะเด็ดแค่เป็นใบค่ะไม่หั่น ต้นหอมไม่มีค่ะไม่ใส่ แค่นี้ก็เขียวๆเยอะแยะแล้วค่ะ ผักแพรวนี่ขึ้นดีจังเลยค่ะ เสียดายค่ะที่กินไม่ค่อยจะเป็นไม่ค่อยถนัดเลยค่ะ แต่จะพยายามอยู่กำลังพยายามอยู่ค่ะ สักวันหนึ่งเนาะต้องชอบค่ะ ถึงวันนั้นก็ ขึ้นไม่ทันแน่ๆค่ะ เห็ดรสสุกแล้วจ้า ใส่ผงลาบไปทั้งซองเลยค่ะ พริกป่น หอมหอมข้าวคั่วค่ะ นี่ข้าวคั่ว น้ำมะนาวจ้าใส่ทุกอย่างไปเลยค่ะ น้ำปลา ผงนัว ใส่แค่นี้ไปก่อนค่ะ เดี๋ยวผักเขียวๆค่อยใส่ทีหลังจ้า เยอะแยะเลยค่ะ กินคนเดียวค่ะ เดี๋ยวชิมดูก่อนว่าเป็นยังไง เปรี้ยวแล้วนะ แต่จะใส่มะนาวอีกหน่อยนึง ใส่ผักลงไปเลยจ้า ผักเยอะมากค่ะ <laughs> คนไม่กินผัก ถ้ามีข้าวเหนียวแซ่บเลยนะคะเนี่ย แต่ไม่มีค่ะ กินอย่างนี้แหละ กินกับข้าวเจ้าเอาก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ลาบเห็ดของเราค่ะ แซ่บมากเลยค่ะ มามาค่ะ มากินลาบเห็ดด้วยกันค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้ยายก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาชมค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ